ตั้นแบบนี้ ไต่ขึ้นไปกินแล้วนะ
ชิงของกด หรือกระดักกระเดอกา
สบายดีทุกคนในยามเช้า เช้าที่ยังมืดอยู่นะ
อืม
มื้อนี้ก็ตื่นแต่ดึกๆเพราะว่าสิไปลัดไก่ทุกคนนะ
มัน ยามเช้า
ทาไก่คันอยู่ ตอนนี้ก็ นั่งพิงไฟเพิ่มความอุ่นอีกเล็กน้อยนะ
เด้คันละ ไก่คันละ
อันนี้ไก่ต่อเฮาคันนะ เดี๋ยวไปติดตามเบิ่งนำกันว่าสิมานบ่มื้อนี้ ตอนนี้ก็ทีมงานยังเตรียม เตรียมอุปกรณ์ทุกคนนะในการ ออกไปหา สำรวจกวดไม้จับไก่ป่า มื้อนี้ก็เฮาก็เตรียมอุปกรณ์ ตัวนี้มาสวยนำไปเบิ่งว่าสิมานบ่ใส่ตัวนี้ เพราะว่ามื้อนี้ก็ รู้สึกว่าอากาศค่อนข้างหนาวเย็นแล้วก็ไก่บ่อยากคันปานใด ต้องรอแจ้งๆกว่านี้ แต่ว่าแจ้งหลายนี่ เฮาสิบ่จักจุดมันทุกคนเลยหรือว่าไปบ่ทัน เอาจังได๋ก็อย่าทุกคนไปติดตามเบิ่งนำกันสิมานบ่มื้อนี้ ถือว่าเฮาปะไก่ไว้ในจุดนี้นะทุกคนในจุดนี้มีไก่ขันอยู่ เดี๋ยวถ้าติดตามเบิ่งนำกันว่าสิมานบ่สำหรับมื้อนี้เนาะ เอาต่อขึ้นปะไว้นะถ้ามันถึกมันก็จะยังเป็นนะทุกคน เดี๋ยวรอถ่ายจักหน่อยเนาะ ไก่ <coughs> ไก่มันคันบ่เข้าทุกคนนะ มันคันอยู่ในจุดเก่าตลอดนะ เดี๋ยวเราสิจอบเข้าไปเบิ่งว่า สิได้หรือบ่ได้นะ เพราะ มันคันอยู่ไกลนะมันบ่เข้ามาหาไก่ต่อเรา ตอนนี้ก็ทามาประมาณ สิบกว่านาทีละ เดี๋ยวเราสิจอบเข้าไปหามัน ได้บ่ได้ก็ มีแต่จอบเข้าไปถ้าบ่ได้ก็เมื่อแล้วทุกคนนะ เมื่อเบิ่งทีมงานเฮาว่าสิมานบ่นะ ตอนนี้ มันบ่เข้าเดี๋ยวจอบเข้าไป ในจุดนี้นี่มีหมูเข้ามานะทุกคน มันเข้ามากินมัน ในสวนเก่านะทุกคน มันเข้ามากินมันในสวนเก่านะ นี่ นี่คือบ่อนมันดูดเมื่อคืนเลยนะ ใหม่ๆเลยนะทุกคนนะ คาดว่าเมื่อแรงมันน่าจะมาอีกนะ ถือว่าไก่ต่อเฮาก็ บ่มานทุกคนบัดนี้ ถือว่าไก่นี่หลายอยู่แต่ว่ามันเวียนมันบ่เข้านะ มัน จักสิว่าได้นะไก่แม่มันหลายทุกคนเลย มันก็เลยอ้อมเวียนเวียนอยู่แถวนี้ แต่ว่าเดี๋ยวเมื่อเบิ่งทีมงานเฮานะว่าแต่ละคนสิมานบ่เนาะ ตอนนี้เฮาก็มาฮอดที่พักแล้วมีแต่สินึ่งข้าวไว้ท่าทีมงานนะ เฮ็ดแบบง่ายๆเลยนะ มีแต่สิเด็ดยอดคนแคน มีแต่สิเด็ดดอกคนแคนเลยนะพาทีมงาน คือว่าเมื่อคืนนี้ก็ได้มาบักหลายๆหนึ่งทุกคน กำบักใหญ่เลยแหละ อืม อืม ของดี ตอนนี้ก็ ทีมงานเขาก็มาแล้วผู้หนึ่ง เดี๋ยวไปถามเบิ่งเพิ่นก่อนว่า ไปเบิ่งเพิ่นก่อนนะว่าเพิ่นได้หยังมา โอ้คือมานตัวใหญ่แท้
โอ้ ตัวนึงแห้งใหญ่กว่านี้
ยอดเลย ตัวบ่ได้นะใหญ่บ่
อืม
<laughs>
ตัวบ่ได้เลย
ตัวบ่ได้นะใหญ่โอ้ใหญ่เลย
มันก็เบิ่งนิดน้อยได้คอยขึ้นไปมันสูง
นะ
มันลงมากไปใหญ่
เออใหญ่กว่าเมื่อวานได้นี่
อืมใหญ่กว่านะ
เห็นบ่เขาว่าแล้วมันต้องมีใหญ่ไปเรื่อยๆ
แต่มืออื่นนี่สำคัญนะ
โอ้ มานแล้วบอกว่าเพิ่น โอ้ถ้าเบิ่งบ่าวแอดอีกบาดนี่ ถือว่ามีแนวเฮ็ดกินใช้กับดอกยอดคอนแคนเฮาแล้วนะ เดี๋ยวทำการคั่วตัวนี้ก่อน เผาเรียบร้อยก็สิประมาณนี้นะ ถือว่าเผาแล้วก็บ่ได้ใหญ่ปานใดดอก แต่ก็กว่าอยู่ ก็แต่ มามาทุกคนกินข้าวเช้านำกันมื้อนี้ ถ้าบ่าวแอดก็ยังบ่มาเทื่อ สวายเติบแล้วนี่ อยากข้าวแห้งสองคน นำก่อนและ ลวกดอกคอนแคน ครับ ลาบบางเมื่อคืน ถือว่าอาหารเดิมๆก็แซ่บนะทุกคนนะ บ่มีหยังกินนี่ หม้อนี้กับอันนี้นี่ ก็แซ่บแล้ว
<coughs> ได้ยอดแค่นลูกกับแก้วประเดะก็สุดยอดเลย
อืม ถ้าผู้ใดมีโอกาสเนี่ยซื้อมาลวกเบิ่งเด้อทุกคนเด้อแซ่บแห้งอะไรนะ
มีโอกาสมันหาบ่มีขายติ
<laughs> นั่นแหละคือบ่มีโอกาส
เออแล้วมันมีเห็ดมันอยู่แค่ป่ากระทะมันบ่ได้อันนั้น
เอาทีมงานเฮาก็มาแล้วทุกคนบัดนี้ เพิ่นได้ เพิ่นได้ไก่ตัวหนึ่งได้
ขาเลาะมาแล้วมันสะหากิน
นี่
เฮาไปปุ๊บก็จะยิ่งลึกอะ ใกล้ตัวหันนั่นเลยใช่ ใกล้ตัวหันนั่นแหละเฮา
ถือว่าได้ไก่แม่มื้อนี้ทุกคนเลย โอ้
เอาตัวนี้ไปต้อบัดนี้ เป็นตัว ตัวให้ว่าได้เหรอ
งานก็มาแล้วก็มีแต่สิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะทุกคนเลย
หมื่น น้ำมันก็หลายเลย
โอ้ มื้อนี้
เช่น้ำน้อยแล้วมัน น้ำแห้ง
เฮ็ดแกงไก่เอามื้อนี้พี่น้องเอ้ย ใส่ผัก
กินข้าวก่อนเป็นยังกระเทินเลย
ฮะ
กินข้าวอิ่มแล้วยังเฮ็ด นี่เลย กินเลย
ใส่ผักเลยมื้อนี้แกงไก่ใส่กับดอกคอนแคนทุกคนนะ
ถ่ายเอาหันเอานี้ก็
การเข้าป่ามื้อนี้ก็มานอยู่นะ เพราะว่าเฮาบ่มานแต่ว่า
บุ้งมันก็ต้นอยู่บ้าน
ทีมงานก็มานนี่บ่ว่าเพิ่นก็ได้กระหอกตัวหนึง บอกแอดเพิ่นก็ได้ไก่ตัวแม่ตัวหนึงทุกคนนะ
คือว่าบุ้ง
กำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกินข้าว อ๋อ แต่แซ่บเนาะ
เอาแต่ตัวเด็ดพุ่น
นี่
บนตะบานเว้าจิตโจ้ได้หรือบ่ว่าแก่มา
แกงไก่ป้อมันคักเลย
ขายอยู่บ้านเขามันนะแค่นี้
ล้านหก
มาพี่
มันเปื่อย
นอนหก
มามาทุกคนกินข้าวเช้าข้าวเที่ยงนำกันได้มั้ยเนี่ย แกงไก่ อยากข้าวแห้งแล้วเบิ่งไปกะ มันขนาดไก่กะ
เสียงใจไม่ไข่ ว่า
อืม
หาเพื่อถามเลย
นะครับลุงน้องมัน ผมมาเอามาแล้วถาม
บ่มาบ่หมอมันพ่อแล้ว
แกงไก่มื้อนี้ก็แซ่บนะทุกคนสำหรับอาหารเช้าหรือว่าอาหารเที่ยงก็ ผ่านไปโดยดี โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลำลาทุกคนไปก่อน
ยุ่งบ่ยะ
พบพ้อกันใหม่ใหม่ในคลิปหน้าทุกคน
ยุ่งบ่ยะอาหารกินเนาะ
พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อทุกคน สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน